โอ้ว้าวว้าว
อร่อยจริงนะคะ confirm แกเอา airtime ไปหมดเลย ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fawaluckii วันนี้ฝ้ายมีภารกิจหนึ่งที่สำคัญมากๆและต้องทำให้ได้ภายในหนึ่งเดือนเท่านั้น ซึ่งนั่นก็คือการฝึกโพสท่ากระต่าย ซึ่งกระต่ายที่เราจะฝึกก็คือกระต่ายแบบนี้เลย นี่ เหมือนกระต่ายจริงๆเลย ที่ฝ้ายอะต้องฝึกโพสท่ากระต่ายทุกคนก็เพราะว่าเดือนหน้าจะมีงานประกวดกระต่ายแล้วฝ้ายก็จะส่งลูกของตัวเองไปประกวดด้วย แต่ว่านะตอนเนี้ย เด็กๆอ่ะยังยืนโชว์ตัวเพื่อแบบประกวดไม่ได้เลย คือแต่ละคนก็คือฝึกจับท่าโพสไม่ได้ทุกคนวันนี้ฝ้ายก็เลยว่าจะมา ฝึกเด็กๆกันแบบจุใจเลยให้เด็กๆโพสได้ ซึ่งจะได้หรือเปล่านั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าก่อนจะฝึกโพสท่าเดี๋ยวจะแนะนำตัวเด็กๆก่อนว่ามีใครกันบ้าง แล้วก็ชื่ออะไรสายพันธุ์อะไรเพศอะไรนิสัยเบื้องต้นเป็นยังไง ไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ มาที่คนนี้เลยทุกคน คนนี้คือกระต่ายตัวแรกของฝ้ายเลยนะ น้องอ่ะชื่อว่าฟู่ ชื่อเต็มน้องคือไล่ฟู่ คือคือฟู่อ่ะอายุประมาณหกขวบแล้วฟู่อ่ะตอนนั้นที่ตั้งชื่อนี้เพราะว่าช่วงนั้นอ่ะเขาฮิตภาษาลัวทุกคน แล้วชื่อฝ้ายในภาษาลัวมันคือคำว่า ลู่ฝ้ายผวนเป็นไล่ฟู่ น้องก็เลยชื่อไล่ฟู่ทุกคน ทุกวันนี้ก็เลยชื่อคุณฟู่อย่างเดียวแหละ ขี้เกียจเรียกคำว่าไล่ฟู่ รู้สึกว่ามันไม่น่ารัก ฟู่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ฝ้ายแบบว่าอยู่มหาลัยแบบปีหนึ่งเลย น้องแบบว่า นอนด้วยกัน คือฝ้ายนอนบนเตียงน้องก็กระโดดขึ้นมานอนด้วยอย่างเงี้ยเขาแบบ มาอ้อนมาเลียมือให้เราแบบว่าลูบตัวเขาตลอดเวลา แล้วพอแบบฝ้ายลูบอย่างนี้อยู่ใช่ปะแล้วพอฝ้ายเมื่อยฝ้ายจะหลับอะฝ้ายก็เอามือปล่อยเขาก็จะเลียมือต่อไปเรื่อยๆทุกคนเพื่อให้เราไปลูบเขาต่อเรื่อยๆคือแบบเขาอ้อนมากจริงๆคนนี้ นี่เป็นแบบเบบีฟู ชึบ น้องน่ารักมากๆเลย เนี่ยทุกคนหลังจากที่แบบว่ามีแค่ฟู่มานานใช่ปะเมื่อตอนช่วงสิ้นปีต้นปีนี่แหละมีเพื่อนของทีมอะมาที่บ้านแล้วก็แบบมาเจอฟู่อย่างเงี้ย น้องอ้อนอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายเพื่อนโดนตกไปเพื่อนแบบว่าอยากเลี้ยงกระต่ายบ้างเหมือนกัน แล้วคือด้วยความที่แบบฝ้ายทีมเพื่อนก็คือเอออยากทำฟาร์มด้วยกันโนนแล้วแบบว่าเป็นสายที่แบบว่าถ้าเลี้ยงแล้วอะเอาให้สุดแล้วก็หยุดที่ทำฟาร์มเลยทุกคนก็เลยแบบว่าไปดูตามงานแบบตามงานประกวดตามงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค้นพบว่ากระต่ายประกวดอะทุกคนมันน่ารักแบบน่ารักมากคือมันจะต่างจากกระต่ายเลี้ยงเล่นโดยสิ้นเชิงซึ่งกระต่ายเลี้ยงเล่นคือแบบนี้นะทุกคน <laughs> คือฟู่อะก็คือพูดตรงๆน้องๆเป็นกระต่ายเลี้ยงเล่นที่ซื้อมาจากแบบตลาดนัดจริงๆ แต่ห้ามบูลลี่ฟู่นะฝ้ายว่าฟู่ได้คนเดียวนะนี่อันนี้คือโฉมหน้าของกระต่ายเกรดเลี้ยงเล่นซึ่งพออยากทำฟาร์มกระต่ายเกรดประกวดอะก็เลย เออไปเว้นตามฟาร์มมาว่าแบบมีฟาร์มไหนที่น่าสนใจบ้างเลือกซื้อน้องจากฟาร์มไหนดีฟาร์มไหนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาแนะนำตัวเด็กๆจากลำดับการซื้อแล้วกันนะว่าคนไหนมาก่อนคนไหนชื่ออะไรบ้างเพศอะไรบ้างไปกันเลยค่ะ ก็ทุกคนมาเริ่มที่คนนี้เลยเนาะคนแรกเห็นสีดำอย่างเงี้ยคิดว่าสีดำนี่ต้องชื่ออะไรทุกคนเฉาก๊วยเหรอไม่ใช่น้องชื่อกะทิจ้า <laughs> อันนี้คือน้องคนแรกหลังจากที่โดนแบบฟูตกไปเนาะน้องเป็น เอ็น ดี เหมือนกันแต่ว่าถ้าทุกคนจำได้ขนาดตัวของฟูเขาจะแบบ แค่เนี้ยคือฟูอ่ะโอเคเขาเป็นเกรดเลี้ยงเล่นก็จริงแต่ว่าขนาดตัวเขาก็ถือว่า <laughs> อยู่ในเกณฑ์น้ำหนักมาตรฐานเนาะแต่ว่ากะทิอ่ะ กะทิคือแบบหลุดปุกกลายเป็นกระต่ายตัวใหญ่ไปเลยแต่ว่าไม่เป็นไรคือน้องก็เป็นแม่พันธุ์เนาะอันนี้ก็ไม่ได้ติดอะไร นี่กะทิเป็นไงสีขาวสะอาดสะอาดเลยนะทุกคนนี่นะกะทิ นี่กะทิเป็น เอ็น ดี ตัวเมียนิสัยก็โอเคอยู่นะกะทิเขาเป็นเด็กที่เรียบร้อยมาตั้งแต่แรกแล้วอะไรอย่างนี้ กินขนมไหมกะทิ นี่มากินขนม คือกะทิเป็นกระต่ายที่ตอนเด็กอะตอนที่เอามาก็คือเขาเลี้ยงในห้องนอนมาก่อนเนาะเขาแบบน่ารักมากติดคนมากก็คือเขาอยู่กับพ่อฝ้ายมาตั้งแต่แบบ เด็กๆเลยดูดูดูโอ้โหลูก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  กินแบบสุภาพสตรีหน่อยค่ะคุณ ทุกคนคำหนึ่งของกะทิมัน <laughs> มันใหญ่มาก น้องข้างรักมากเลย พอแล้วพอแล้วค่ะพอแล้วเดี๋ยวเราไปที่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ <laughs> น้องชอบมาก คนนี้ก็คือคนต่อไปทุกคนคนนี้ชื่อว่าชัยเท้า คือเห็นดูหน้าตาน่ารักอย่างเงี้ยแต่ว่า น้องอะจับยากมากทุกคนเดี๋ยวฝ้ายจะจับลงมาให้แต่ว่าก็คนนี้ทุกคนก็คือคนที่สองเนาะที่เลี้ยงก็คือคนนี้เพื่อนเป็นคนเลือกมา เอ้ยแต่ว่าอุ้ยลูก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  ถอยหลังมันคือจะตกเหรอคือหน้าเขาก็แบบน่ารักนะแต่ว่าพอมาศึกษาเรื่องการทำกระต่ายจริงๆแล้วอะคือน้องยังไม่ได้เหมาะกับการเป็นพ่อพันธุ์แบบว่าเป็นพ่อพันธุ์เกรดประกวดเนาะ ก็เลยว่าจะเก็บน้องเป็นกระต่ายเลี้ยงเล่นเอาไว้ไม่ได้ทำพันธุ์อะไรหรือว่าถ้ามีใครสนใจน้องอย่างเงี้ยอยากจะอุปการะก็ทักหลังไมค์มาได้นะคะ น้องใช้เท้าคือน้องอาจจะมีเอกลักษณ์หนึ่งที่น่ารักมากทุกคนคือกรงน้องอะ ที่เห็นว่าอยู่ข้างบนสุดน้องจะชอบโผล่หัวมาทุกคนแบบถ้าใครไปยืนใกล้น้องก็จะแบบจึ๊บจ้าเอ๋น้องจะเอ๋ออกมาตลอดแต่ว่านิสัยเขาคือแบบ ไม่ได้แบบว่าชอบให้คนจับอะคือถ้าแบบเลี้ยงเพื่อให้เอาหัวโผล่มาอะไรน่ารักน่ารักจริงๆนิสัยก็ประมาณนี้ของไชเท้าเป็นกระต่ายตัวผู้ แล้วก็มันมีเรื่องทุกคนก็คือเพื่อนอะตั้งใจว่าจะไปเอาไชเท้าใช่ไหมแต่ในฟาร์มนั้นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระปุกนี้นี่คืออาถรรพ์หรือเปล่าก็คือ <laughs> ทุกตัวจะต้องวนเวียนคือเพื่อนอะตั้งใจไปเอาไชเท้าอย่างเดียวแต่ว่าฟาร์มนั้นน่ะมันมีกระต่ายตัวหนึ่งทุกคน เป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์แล้วน้องมีพฤติกรรมที่รักทีมเป็นพิเศษทุกคนคือรักทีมถึงขนาดที่ว่าตอนแรกน้องมีเจ้าของแล้วด้วยนะแล้วเจ้าของฟาร์มอะบอกว่า พี่ไม่ขายให้เขาแล้วก็ได้เดี๋ยวพี่เอาให้น้องเลยเพราะว่าน้องอ่ะเหมือนเกิดมาคู่กันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวฝ้ายเอาไชเท้าเก็บแล้วเดี๋ยวเอาคนนั้นให้ดูว่าคือคนไหน นี่ค่ะ น้องที่ว่าก็คือ คนนี้ใช่ไหมมานี่มา ใช่ไหม ไอ้จึ๊บ โอ้ยน้องรักแค่ทีมจริงๆนี่คนนี้เลยทุกคนก็คือตอนแรกอะไม่ได้มีใครสนใจน้องไอ้ทีมก็ไม่ได้สนใจน้องนะคือยืนหันหลังให้กรงน้องแต่ว่าน้องแบบทำอะไรกันนะทีมตอนนั้นนะน้องงับเสื้อปะ
อ่า
น้องเรียกน้องดุนแขนน้องแบบตะกุยกรงหาแค่ทีมคนเดียวด้วยนะคือตอนแรกฝ้ายก็นึกว่าแบบเขาคือกระต่ายขี้อ้อนหรือเปล่าฝ้ายไปเล่นอ่ะเขาไม่เล่นทุกคน เจ้าของฟาร์มเขาก็ไม่เล่นเดี๋ยว คุกกี้ที่เราทิ้งเอาไว้ คือกับเจ้าของฟาร์มก็ไม่เล่นกับเพื่อนที่ไปด้วยเขาก็ไม่เล่นทุกคนแต่เขาเลือกแค่ทีมจนแบบเจ้าของบอกว่าเออเดี๋ยวพี่ขายให้น้องก็ได้ค่ะแล้วสุดท้าย <laughs> ทีมก็เลยได้หนุ่มล่ำกลับมาชื่อหนุ่มล่ำที่ทีมเป็นคนตั้งเองนะทุกคนดูทีมตั้งชื่อดิ แล้วก็อย่างที่บอกเนาะพอจะทำเป็นฟาร์มอะ เรามีฮอลแลนด์ตัวผู้แล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องมีฮอลแลนด์ตัวเมียแต่เดี๋ยวมาพูดถึงนิสัยของล่ำก่อนล่ำก็คือ ล่ำเคยกัดฝ้ายนะทุกคนนี่แผลเป็น อันนี้ นี่คือหนุ่มล่ำกัดเห็นแผลไหม ในกล้องเห็นไหม
เห็นนิดนึงดำดำ
เออคือกัดแบบยังเป็นแผลอยู่เลยคือคือตอนนั้นอะฝ้ายน่าจะเล่นกับฟู่มาแล้วฟู่เขาเป็นตัวผู้เหมือนกันเนอะไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะหรือคิดเองเล่นกับฟู่มาแล้วพอไปเล่นกับล่ามอะแล้วล่ามกัดแบบเลือดออกแบบ เจ็บเลยอะตอนนั้นแต่นี่ตอนนี้ก็เป็นเด็กดีแล้วเรา เราไม่ได้โกรธแค้นอะไรกันแหละ นี่เขาก็เป็นเด็กดีคนนึงแหละตัวใหญ่มาก น้องน่ารักมากโอเคหนุ่มล่ามนี่ก็จะเป็นพ่อพันธุ์ฮอลแลนด์ของที่ฟาร์มแล้วนะทุกคน ดูดินี่โถล่ามไม่ใช่แค่กระต่ายนะทุกคนเดี๋ยวให้ดูข้างหลัง คอกี้ น้องเหมือนหมาเลย ดูมีหางเหมือนคอกี้แบบสีขาว เดี๋ยวเอาหนุ่มล่ามเก็บแล้วเดี๋ยวเอาน้องตัวเมียที่มาจากฟาร์มเดียวกันให้ดู ไหนหนุ่มล่ามโอ้ย ยอ กิ้ง อ่ะหนุ่มล่ามเก็บก่อน น้องคนต่อมา คนนี้ลูกรักของฝ้ายแล้วน้องคือน้องคนต้นคลิปนะทุกคนน้องชื่อว่าชีชี นี่คนนี้คือฉีฉีคนนี้ก็คือ แฟนของหนุ่มล่ำนะทุกคนเอามาให้เป็นแฟนแต่ว่าฉีฉีตอนเนี้ยยังไม่ให้เป็นแฟนหนุ่มล่ำเพราะว่าฝ้ายกับฉีฉีประกวด น้องก็เลยจะต้องเก็บตัวเพื่อเตรียมพร้อมในการเป็นนางงามก่อนนะทุกคน แต่ฉีฉีจะบอกว่าตอนแรกที่เอามาฉีฉีไม่รักฝ้ายเลยนะคือไม่ใช่แค่ฉีฉีตอนนั้นกระต่ายทุกตัวไม่มีตัวไหนรักฝ้ายเลยทั้งที่ฝ้ายเป็นคนแบบ ให้อาหารเติมน้ำทำความสะอาดเก็บอึทำทุกอย่างแต่น้องไม่รักแต่ว่าน้องรักใครน้องรักทีมทุกคน <laughs> ทีมแค่อยู่เฉยๆน้องก็รักแล้วแต่ว่า พอหลังจากเปลี่ยนมาเป็นกรงอันเนี้ยกรงคอนโดอะอยู่ๆก็เหมือนกับเปลี่ยนกรงแล้วนิสัยก็เปลี่ยนอะ <laughs> อยู่ๆน้องก็รักเฉยเลยแล้วตอนนี้น้องก็ เป็นเด็กดีที่น่ารักมากเลยเงี้ยว น่ารักมากเลย นี่ ให้จับไหม คนนี้ เพื่อนก็เป็นคนเลือกมาเหมือนกันทุกคนคือถ้าสังเกตดีๆอ่ะเพื่อนอ่ะจะชอบสีกระต่ายแบบเนี้ย สำหรับฝ้ายมันคือแบบสีกระต่ายป่าทุกคน <laughs> ไม่ได้บูลลี่แต่เพื่อนอะชอบแล้วก็เออไม่ได้อะไรแต่น้องคนเนี้ยน้องคนนี้ชื่อว่าเต้าหู้ ดูหน้าของน้องดิเห็นปะ ความกลมดูหูน้องมีแค่เนี้ย จึ๊ก <laughs> เหมือนน้องแบบหูกุดมากเลยน้องอะน่ารักมากทุกคนดูหุ่นของน้องแบบ เดี๋ยวลองให้น้องแบบว่ายืนกลมๆดิ ชึบกลมๆหน่อยลูกกลมๆหน่อยกลมๆหน่อย คือน้องอะหน้าตาน่ารักมาก น้องเป็นเด็กผู้หญิงเหมือนกันชื่อเต้าหู้แล้วก็ แต่คนเนี้ยนิสัยเขาจะแบบไม่ได้ชอบให้คนจับอะทุกคนคือด้วยพื้นฐานนิสัยของ เอ็น ดี อะเขาไม่ได้เชื่องคนมากเท่าฮอลแลนด์อยู่แล้วเนาะแต่เต้าหู้นี่คือ ไม่เชื่องคนไม่เท่าไหร่ไม่ให้จับเลย <laughs> เขาไม่ชอบที่จะแบบให้คนจับหรืออะไรวันๆเขาก็ไม่ทำอะไรเขาก็อยู่ในกรงแบบนิ่งๆ เขาไม่หือไม่อื้อเลยทุกคน <laughs> คือไม่มีปฏิสัมพันธ์อะไรกับคนเลยอะ เต้าหู้ก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วคนต่อมาก็จะเป็นเต้าหู้ยีทุกคนซึ่งเดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวหยิบมาให้ดูเลย ก็คือดูจากการตั้งชื่อก็รู้แล้วว่าใครเป็นคนเลือก สีเดียวกันเลย <laughs> เต้าหู้เต้าหู้ยี ให้ดูเลยดีกว่าอันนี้ เดี๋ยวมีอีกตัวนึงด้วยนะทุกคน อยู่นิ่งๆนะเด็กๆอยู่นิ่งๆนะ แป๊บนึงนะทุกคนดูกระต่ายก่อนค่ะ นี่ <laughs> ตลกอ่ะนี่คนนี้คือเดี๋ยวก่อน เต้าหู้เต้าหู้ยีเต้าหู้ก่อนทุกคน <laughs> ก็คือเพื่อนอ่ะชอบกระต่ายสีนี้ขนาดไหนดูเอา <laughs> เต้าหู้เต้าหู้ยีเต้าหู้ก่อนเป็นแก๊งสามเต้าหู้ของเพื่อนเนาะที่แบบเอามาแต่เต้าหู้ฟอร์มดีทุกตัวเลยคือแบบหน้าเขาสวยมากนี่ เป็นแบบเป็นก้อนๆทุกตัววิวี น่ารักมากเลย น้องเป็นตัวเมียทั้งสามตัวเลยนะทุกคน ก็เก็บไว้เตรียมเป็นแม่พันธุ์ดูแต่ละตัวเลย ต่อไปก็จะเป็นฮอลแลนด์นะทุกคนน้องมาจากฟาร์มเดียวกันเลย คนนี้ชื่อโชยูส่วนคนนี้ชื่อปลาเผาถามว่าทำไมชื่อปลาเผาทุกคน น้องเหมือนปลาดุกย่างอะ <laughs> ตอนนั้นน่าจะหิวอะตอนตั้งชื่อ โชยุอันนี้ป้าเป็นคนเลือกส่วนปลาเผาที่เป็นคนเลือกมาน้องเป็นตัวเมียทั้งคู่เลยแล้วตอนนี้น้องก็เป็นแฟนของหนุ่มล่ามนะทุกคน ส่วนคนเนี้ยเออต้องบอกก่อนว่าคนเนี้ยผสมกับหนุ่มล่ามไปแล้วตอนนี้น้องอ่ะอาจจะท้องอยู่ด้วย อย่าบังอย่าบังหน้าเพื่อน น้องน่าจะกำลังเป็นคุณแม่อยู่มั้งไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันหรือว่าน้องอ้วนก็ไม่รู้นะหรือว่าคิดไปเองอยากมีหลาน แต่ว่าอารมณ์เขาดูหงุดหงิดขึ้นแล้วท้องเขาก็ดูแบบดูพองๆขึ้น ตอนเด็กอ่ะปลาเผาน่ารักมากทุกคนน่ารักแบบฉีๆเลยแต่ว่ากระต่ายอ่ะมันจะมีช่วงที่แบบน่ารักตอนเด็กแล้วก็จะหน้ายืดตอนวัยรุ่นนะทุกคนแล้วก็จะกลับมาเป็นหน้าที่คงที่ซึ่งเนี่ยคงที่แล้วดูหน้าน้องนี่ แหลมเป็นหนูเลยทุกคน คือคือบอกไว้ก่อนว่าสองตัวเนี้ยจะเป็นกระต่ายเกรดเลี้ยงเล่นเนาะน้องไม่ได้เป็นเกรดแบบเกรดประกวดหรือเกรดบีดอะไรทั้งนั้นดูหน้าน้องนี่ <laughs> คือตอนเด็กอ่ะผมไม่ได้เปิดรูปให้ดูแล้วตอนเด็กอ่ะน้องน่ารักมากโดยเฉพาะปลาเผาแบบ น่ารักเลยโชยุที่ก็เออ ก็ก็แย่อยู่ <laughs> แต่ก็ไม่ได้แบบแย่มากว่าโอเคไม่เป็นไร คือถือว่านิสัยน้องดีก็ให้อภัยก็เลี้ยงอยู่ด้วยความรักอยู่ดี ก็จะเป็นสองฮอลแลนด์มาจากฟาร์มเดียวกันเป็นแฟนของหนุ่มล่ำเหมือนกันเลยนิสัยอ่ะขี้อ้อนทั้งคู่นะทุกคนแต่ว่าปลาเผาช่วงนี้เขาจะไม่ค่อยอ้อนเพราะว่าเขาน่าจะท้องอ่ะแล้วเขาก็มีอารมณ์ที่หงุดหงิดได้ง่ายขึ้นแต่โชยุเนี่ย อ้อนอ้อนมาตลอดอ้อนไม่หายเลยเนี่ย มันน่ารักมากเลยคน นี่ ฮอลแลนด์ที่บ้านก็แบบมีแค่สี่ตัวเองก็คือมีฉีฉีมีหนุ่มล่ำแล้วก็มีโชยุกับปลาเผา ฮอลแลนด์ที่บ้านหมดแล้วเดี๋ยวต่อไปจะให้ดู ตัว secret ของฟาร์มที่แบบว่าน่ารักและแพงมากๆเดี๋ยวขอเก็บฮอลแลนด์ก่อนนะ ก็นี่ทุกคนอันนี้สองตัวนี้จะเป็น ตัวเรียกว่าเป็นตัว rare ที่ของฟาร์มแล้วคือน้องคนนี้เป็นลูกของแชมป์ที่ประกวดชนะมารอบที่แล้วด้วยนะนี่หล่อมากๆเลยน้องเป็นตัวผู้ชื่อว่า วีเอโก้ แต่ว่าหน้าน้องตอนนี้อาจจะแปลกนะทุกคนเพราะว่าน้องกำลัง <laughs> กำลังผัดขน ขนตรงนี้น้องกำลังหายไปต้องรอขนใหม่ขึ้นลูกๆกลับมาก่อน นี่เมียโก้จะเป็นพ่อพันธุ์ที่ ให้แฟนเยอะที่สุดเพราะว่าตัวเมียทุกตัวเนาะของที่บ้านก็คือเป็นแฟนของเมียโก้หมดเลย นี่อายุน้อย อายุน้อยแบบว่าร้อยไม่พัน แต่น้องก็หล่อจริงน้องหล่อมาก ส่วนคนนี้ก็น่ารักมากเลยคนนี้เป็นตัวเมียคนนี้เด็กที่สุดในบ้านเลยนะเพราะว่าเพิ่งรับน้องมาไม่นาน อายุน้อง น้องเกิดเมื่อวันที่น้องชื่ออะไรนะ <laughs> น้องชื่อมิสตี้น้องเกิดเมื่อเดือนพฤษภาคมทุกคน ยังแบบเด็กอยู่เลย สองคนนี้รับมาจากฟาร์มเดียวกันนะทุกคนก็คือฟาร์ม Nature Rabbit ถ้าใครที่สนใจ nd แนะนำฟาร์มนี้ทุกคนเพราะว่าตั้งแต่พอโดนฟาร์มนี้ไปอ่ะฝ้ายก็สั่งแต่ฟาร์มนี้อย่างเดียวเลยทุกคนคือฟาร์มเนี้ยกระต่ายน่ารักมาก เกรดดีมากคุณภาพดีแบบหน้าตาน่ารักทุกตัวเน้นว่าแบบทุกตัวเลย นี่คนนี้ก็มาจากเนเจอร์ดูดิหน้าตาน่ารักไหม น่ารักทั้งคู่เลย อันนี้ก็คือกระต่ายที่แพงที่สุดในบ้านสองตัวทุกคนน่ารักมากเลย ดูน้องดิน่ารักจัง นี่คือเป็นคู่แฟนกันในอนาคตนะทุกคนแต่ว่าต้องรอ ต้องรอมิสตี้โตก่อน นี่เออ ตัวเนี้ยมิสตี้อ่ะเพื่อนเป็นคนเลือกนะทุกคน คือฉีกจากเต้าหู้ไหม <laughs> จากสีของเต้าหู้สามตัว มิสตี้คือ taste เพื่อนคือแบบตกกันแหละ น่ารักมาก ส่วนอันนี้ที่เป็นคนเลือกมาวีโก้เป็นกระต่ายส้ม อันนี้ลายเขาเหมือนฉีฉีเลยนะ สีขาวเทา เป็นฉีฉีเวอร์ชันหูกุด น่ารักเหมือนฉีฉีเลย กินขนมไหมกินขนมไหม โอ้กินขนม ยืนกินเลยยืนกินเลย กินขนมไหมมิสตี้ กินขนมไหม โอ้มิสตี้ไม่กินเหรอ แต่เนี่ยกินโอ้กินแซ่บอร่อยอ่า อร่อย มีคนให้ไหม ก็คือพอเป็น เป็นเวียโก้กับมิสตี้ก็คือได้ความรักแบบว่า <laughs> ล้านเปอร์เซ็นต์ทุกคน คือน้องน่ารักแต่ว่าเออเวียโก้อะ เสียอย่างเดียวที่นิสัยน้อง <laughs> ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ คือเวียโก้ปกติอะถ้าเขาอยู่ข้างในกรงเขาอะจับไม่ได้นะคือน้องไม่ชอบให้ใครจับไม่ชอบให้ใครโดนตัวอะไรเนี่ย มีถ้าออกมาอยู่ข้างนอกก็พอจะแบบว่าจับเล่นได้อะไรได้บ้างอืมเพิ่งเห็นขนทุกคน ข้างหลัง ตรงนี้ น้องหายไปเป็นหย่อมๆเลย <laughs> เป็นคลื่นๆเลย น้องกำลังผลัดขนเดี๋ยวรอขนน้องเต็มก็จะกลับมา หล่อเหมือนเดิมแน่นอน ส่วนคนนี้ยังไม่ผลัดขนเลยคนนี้ยังเป็นเด็กอยู่ยังไม่เข้าช่วงวัยรุ่นเลย เนี่ยลูกรักทีมมากนะทุกคนคือทีมมันรักมากก่อนที่จะรับน้องมาคือทีมแบบ ลง story พร่ำเพ้อถึงน้องทุกวันทุกคืน <laughs> ว่าเมื่อไหร่จะได้น้องมาอยู่ด้วย จนได้มาแล้วตอนนี้ก็เป็นแบบอื้อหือ ตัวลูกรักไอ้ไหม เงียบเงียบ อืมอะไรคะ น้องมองหน้า อะไรคะ อะไร <laughs> ตัวก็มีอยู่แค่นั้นลูก นี่ค่ะ อืม
ครับ
ตอนนี้ก็มาถึงสองตัวสุดท้ายทุกคนน้องมาจากฟาร์มเดียวกันเลย นี่ก็ไม่ต้องเดาเนอะว่าใครเป็นคนเลือกสีนี้มา <laughs> สีคุ้นๆไหมเหมือนแก๊งเต้าหู้สามตัว คนนี้ชื่อว่ากุ้งขาวเป็นตัวเมีย หูกุดตัวกระติ๊ดนึง ส่วนคนนี้ชื่อว่าข้าวผัดเป็นตัวผู้คนเนี้ย ตอนนี้ยกให้เป็นตัวจี๊ดประจำฟาร์มทุกคนเพราะว่าน้องอะแหกกรงออกมาเล่นข้างนอกทุกวันเลย เดี๋ยวแต่ว่าน้องมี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 ความลับอย่างหนึ่งที่ให้ดู ดูลูกตาน้อง คือน้องเป็นกระต่ายที่อุ้มไม่ได้ถ้าอุ้มแล้วลูกตาน้องจะเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ลูกตาน้องจะปูดออกมาข้างนอก นี่กุ้งเผาอ่ะเป็นคนไหนกุ้งเผานะคนนี้กุ้งเผา ข้าวผัด <laughs> ข้าวผัดอ่ะเป็นตัวผู้ก็สถานะเหมือนใช้เท้าเนาะตอนแรกก็คือซื้อมากะว่าให้น้องเป็นพ่อพันธุ์แต่ว่า ฟอร์มน้องยังแบบยังไม่สุดอ่ะก็เลยเก็บไว้เป็นกระต่ายเลี้ยงเล่นแล้วก็เหมือนกันเลยถ้าใครที่อยากอุปการะน้องก็ทักมาหลังไมค์ได้ ทำไมไม่แสบเลยอ่ะตอนอยู่ในกรงแสบมากเลยนะคนเนี้ย อืมนิสัยสองคนเนี้ยตอนเด็กอ่ะเขาน่ารักมากนะขี้อ้อนมากเลยแต่ว่าพอโตขึ้นแล้วนิสัยเริ่มเปลี่ยน ไม่ไม่อ้อนแล้วอ่ะเป็นแสบอย่างเดียวเลยอ่ะเป็นตัวปัญหาของที่ฟาร์มเลยก็ว่าได้
แมว
หลังจากที่ก็แนะนำตัวกระต่ายไปครบทุกตัวของบ้านนะทุกคนเนี่ยตอนนี้จะมาถึงช่วงที่บอกก็คือ ฝึกโพสท่ากระต่ายซึ่งตัวที่ยากที่สุดอะคือตัวอื่นอะยังพอโพสได้นะมีฉีฉีที่โพสไม่ได้เลยทุกคนคือ คือกระต่ายเวลาเขาประกวดใช่ไหมเขาจะต้องแบบว่าหน้าตั้งหน้าตรงอกผายในผึ่งซึ่งฉีฉีอะดูดิ คือแค่จับอะหมอบ <laughs> พอจับหมอบคือเขาไม่มีความสง่างามในตัวเองเลยวันนี้ก็เลยจะมา ลองฝึกฉีฉีโพสท่าเวลาฝึกเขาก็จะ <laughs> ตอนนี้ก็คือแพ้ขนกระต่ายมากทุกคนเริ่ม เริ่มจะน็อกแล้วไม่ไหวแล้วคนคนจับเนี่ย เวลาฝึกโพสท่าก็คือเขาจะต้องนั่งนั่งบนขาหลังใช่ปะทีม ใช่ไหมน้องจะต้องนั่งแล้วก็ชึบ ทำตัวให้กลมๆชึบ <laughs> แล้วก็ยกคอขึ้นไว้ลูกยกคอขึ้นเนี่ยคือฉีฉีอะไม่ได้เลยคือเขาไม่ชอบให้จับใต้คางเขาจับใต้คางแล้วเขาต่อต้านอะ จึ๊บยกขึ้นมายกขึ้นมาเออท่านี้ลูกท่านี้จึ๊บ คือมันต้องฝึกนั่งอย่างเงี้ยทุกคนให้ได้แล้วน้องอะประกวดเดือนหน้าแล้วตอนนี้ยังทำไม่ได้เลย น้องเครียดอะน้องกัดฟันด้วย <laughs> น้องจะประกวดกลัวน้องจะไปสวบกรรมการไม่ใช่อะไรหรอก นี่เราต้องฝึกให้เขานั่งอย่างเงี้ยเออเนี่ยเชิดขึ้นมาเชิดขึ้นมาถ้าปล่อยมือน้องน้องจะหลุดไหมอะน้องจะแบบ เอาใหม่ ถ้าฝึกเขาก็จะแบบนี้ทุกคนคือขาเขาจะต้องอยู่ตรงไหล่ ตรงตรงหน้าจะต้อง ทำไม่ได้ ทำไม่ได้เลยคือพี่ที่ฟาร์ม Nature Rabbit อะกับฟาร์ม เค วี อะเจ้าของของเต้าหู้ก้อนทุกคนเขาสอนมานะสอนมาแบบดีมากเลย เขาแบบจับปึ๊บปึ๊บแล้วน้องก็ทำได้หมดเลยนะแต่ว่ากระต่ายที่บ้านไม่สามารถทำได้หรืออาจจะเป็นที่คนด้วยเนี่ยแหละน่าจะมีส่วน แบบอย่างนี้ แล้วก็ฝึกโพส ชุบ นันหน้าเข้าไป ทีมช่วยจับหน่อยได้ไหม น้องทำยังไงอะคือเนาะ <laughs> เราบังคับขู่เข็นน้องเกินไปหรือเปล่า คือฉีฉีอาจจะเป็นตัวที่ประกวด เออ ตัวที่ประกวดจะมีทั้งหมดสี่ตัวนะคนก็คือมีฉีฉี มีเต้าหู้ มีเบียโก้ แล้วก็มิสตี้ แล้วเนี่ย ยังทำไม่ได้เลย นี่ถ้านั่งประกวดน้องควรจะเป็นแบบนี้ แต่น่าจะต้องยุบเข้าไปกว่านี้ น่าแบบแทบจะเท่ากับขาหน้าเลย แต่ว่า ตอนนี้น้องไม่ยอมอ่ะทุกคน คือเขาแบบ เนี่ย ไม่ยอมเลยจริงๆ เดี๋ยวลองเอาตัวอื่นมาบ้างดีกว่า เอาเต้าหู้ เราอยู่นี่นะ นี่คนนี้ก็ประกวดเหมือนกัน ไหนเต้าหู้ลอง เออขนกระต่ายเข้าจมูก เต้าหู้นั่งกลมๆชี้ๆเถอะนั่งตรงนี้ อุ้ย นั่งกลมๆเชิดคอขึ้น อุ้ย จะตายไหม <laughs> เกิดอะไรขึ้นนะ เชิดคอขึ้น ชี้ๆอย่าเพิ่งเล่นกับเขา เดี๋ยวมาดูกันว่า ตัวนี้ไม่น่าได้ แล้วเหลืออีกสองตัวทุกคน คิ้วสุดน่ารักออกมา มาดูคนนี้ก่อน ว่าคนนี้จะได้ไหม
โอ้ยกัด
อุ้ยอย่าลูกอย่าตีกัน ไม่เอา โอเคทุกคนน้องอีกสองตัวต้องเก็บไปก่อนเพราะว่าเกิดเหตุความชุลมุนวุ่นวายเมื่อกี้เนาะ นี่คนนี้ก็จะประกวดเหมือนกัน ไหนลองลองสิ เป็นพ่อหนุ่มคนเดียวที่จะไปประกวด เฮ้ยดูมีแววหรือเปล่านะน้องดูไม่ต่อต้าน ไหนยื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 นเอาขาลง ยืนเอาไว้จึ๊บ ไหนแป๊บนึงแป๊บนึง เออเออทางนี้ลูกยืนไว้ ถ้าปล่อยคิดว่าน้องจะเอาคางลงไหม น่าจะลงปะ ไม่ได้ทุกคนไม่ได้ผล คือเจ้าของฟาร์มที่เขาสอนมา คือแค่ปล่อยมือปุ๊บน้องก็จะนั่งอยู่ในท่าที่แบบเหมือนหมาแบบนั่งแบบเชิดตัว แต่นี่ไม่ได้เลยพอจับโดนหัวก็คือจะหมอบกันทุกตัวเลย เออ ไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวลองอีกคนหนึ่งคนสุดท้าย คนนี้ล่ะจะได้ไหมคนนี้เด็กสุด เฮ้ย การฝึกกระต่ายประกวดมันมันเหนื่อยมากเลยทุกคน นี่ไหนคนนี้ลอง ดูนะ เท้า <laughs> ดูเท้าเหรอ <laughs> ทำไมแลดูยาก ไหน ชึบเออ ยกหัวขึ้น ยกหัวขึ้น บางลูก เออ นี่ท่ามันอาจจะต้องเป็นแบบ อย่างนี้ เราต้องค้างเอาไว้อย่างนี้ เอออยู่นิ่งนะ อยู่นิ่งอยู่นิ่ง เออ อยู่นิ่ง นี่ มันควรจะเป็นท่านี้ทุกตัว แต่ควรจะนานกว่านี้ด้วยนะ ไม่ใช่แค่แบบแบบแบบ เหมือนกับต้องฝึกทุกวันให้เขาเคยชินด้วยลูก เอาใหม่ อะไรเราอะ ไม่ไม่ได้แล้วอะได้แค่ครั้งเดียว ไม่ได้ทุกคน น่าจะต้องฝึก ไปเรื่อยๆ คือถ้าคนที่เขาทำเป็นเหมือนกับว่าเขาแค่จับจับใต้คางนิดนึงอะเขาก็จะยืน เชิดขึ้นมาแล้วอะอะไร มองหน้ามองหน้าเชิดเออท่านี้นะ ปล่อย นี่มันควรจะยืนแบบเชิดเชิดแบบเมื่อกี้ นี่ก็น่าจะต้องฝึกไปอีกเป็นเวลาเดือนหนึ่งแล้วทุกคนก็เดี๋ยว เดือนหน้าตอนงานประกวดเดี๋ยวจะ ถ่ายรูปเด็กๆหรือถ้ามีเวลาอาจจะทำคลิปมาให้ดูนะว่าบรรยากาศในงานประกวดเป็นยังไงบ้างสี่ตัวนี้ไปประกวดมาจะเป็นยังไงบ้างจะกัดกรรมการหรือเปล่า อันนี้คือที่ห่วงเลยกลัวจะแบบไปก้าวร้าวใส่เขาหรือเปล่า ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็จบแล้วทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ